สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวนะคะ ราคาบอนสีกันอีกแล้วนะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เมื่อนี้นะคะ รับบอนสีเข้าสวนนะคะ ก็อยากจะเอามาแชร์ราคาให้กับทุกคนนะคะ ที่รักบอนสีแล้วก็สนใจนะคะ ที่เลี้ยงบอนสีกันอยู่ค่ะ ต้นที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีนะคะ นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ ทุกคนเป็นบอนสีที่อยู่ในตับวีรชนนะคะ แล้วก็เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ ทุกคนก็ได้มาในราคาที่แบบแบ่งปันมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะคะ ทุกคนก็มีอยู่สามใบนะคะ ก็นัดรับนะคะ ในร้อยเอ็ดนะคะ เพราะว่า สั่งมาในเพจบอนสีนะคะร้อยเอ็ดค่ะ นี่ก็ต้นก็ กำลังแข็งแรงกำลังสวยเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะ ถ้าดูตาม YouTube นะคะ ทุกคนบอนสีนายจันหนวดเขี้ยวนะคะหนึ่งใบเล็กๆนะคะ ที่เขาเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงมากๆค่ะ แต่ต้นนี้นะคะที่ได้มานะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รักบอนสีแล้วก็ชื่นชอบในการปลูกบอนสีนะคะ ก็หามาสะสมได้นะคะ เพราะว่าราคาแต่ก่อนเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะคะ เมื่อเขาโตเต็มที่นะคะ ทุกคนใบก็จะกัดเป็นสีแดงนะคะ เข้มๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะ เอานะคะ ต้นที่โตเต็มที่นะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็ถือว่าเป็นตับวีรชนนะคะ ที่สวยมากอีกต้นหนึ่งค่ะ บอนสีนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เป็นบอนสีโบราณน่าสะสมมากค่ะ